สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเด้อกับ เอฟ ซี ทุกคนครับ วันนี้ ออกมาหาอยู่หากินกับบ่าวภูมิครับ แต่เพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นก่อนเพิ่นมาจังสิไปกองเขาหนูอีกครับผม คืนเพิ่นได้สี่โตเพิ่นได้บ่คืน สุดยอดนี่ครับกำลังสูบ ปั่นน้ำ ใส่ อ้อยปลูกไม้ครับผมมันแห้งเล็กน้อยเขาก็เลยสูบน้ำใส่แล้วครับ เอาเครื่องเพื่อเล็กปั่นครับผมบรรยากาศมื้อนี้ก็ยังฝนที่ตกเลยครับครึ้ม ตั้งแต่มื้อแต่มื้อเช้าแล้ว ดูนะ เหมือนฝนจะตกเลยครับ นะครับเมื่อคืนก็กินข้าวอยู่นี่เถียงหลังนี้แหละครับ ออมโอปิ้งหนู นี่ บรรยากาศเถียงได้การบ่ครับเถียงหลังนี่ได้การดีๆป่ะ สุดยอดเลย ครับเรา ใจ โอ้ โอ้ป่าตัวนี้ ป่ากับนี่ตัวนี้ครับ เพิ่นขุด ของสา ป่า ผมเบอร์นี่ผมสิมาใส่เบ็ดป่าพร้อมครับผม ได้เงี้ยจิ้งหรีดมาใส่ลองเบิ่ง นี่เด็กผมสิมาใส่เบ็ดครับผม ได้เงี้ยจิ้งหรีดมา นี่ครับ จิ้งหรีด เดี๋ยวกินเขาครับหิวข้าว นี่ครับผมได้ หนังหรือว่าตีนจอก งัวแหละครับ กับหนังงัวผสมกันกับแจ่วผมครับแจ่วเพีย นุ่มๆถุงละห้าครับผม อืมอร่อย นุ่มครับ เอาเด้อบาวพุ่มเขาขมไงครับ ผมก็บ่ได้เอาถ้วยเอาซ้ำมาซะละ รถใหญ่มากอยู่ก็เลย เอาเอาเอาฮะ บ่เห็นมันแต่เห็นมันอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปใส่เบ็ด ชมบรรยากาศยามแลงพร้อมกันครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนบ่ได้ผมกินข้าวแต่เมื่อเช้านี่ จนจะค่ำแล้วยังได้กินอีกอยู่ เดี๋ยวจะเก็บผักขี้เหล็กมาแกงใส่อยู่ครับจักมืออยู่ มืออื่นมือฮื้อนี่ละ รอติดตามเบิ่งคลิปครับผม กินแบบ ลูกทุ่งอยู่ท้ายรถเลยล่ะ กับแก้วเพียแก้วขมล่ะครับ แก้วขมอมกล้ำ นี่ครับ เออมามามากินข้าวแล้วกันสวัสดีครับ กับแก้มสั้นดีก็ได้การได้เลยครับ มาเด้อมาเด้อ บ่าวขับเข้าใหญ่นี่ กับแก้มสั้นดีเด้อ
บ่มีกินบ่
บัว นุ่มๆ นุ่มลีอยู่
เป็นแต่ก้อยแซ่บอยู่
บ้านแล้ว เดี๋ยวหาผักขี้เหล็กมาแกงใส่พุ่นแล้ว
ก้อย ก้อยไหม
อืม อืมจอขม สามจน อืม
ออกของหมูนะ
มันว่าปลานี่บ่
นี่กล่องว่าขางนะจ๊ะเออปลาว่าปลานี่
อืม
แต่ว่าข้างในนี่มันอยู่หนูอย่างอยู่ข้างใน
เอาพุ่มเลยสี่ตัวแล้วครับเมื่อคืน โอ้ หนูกำลังมัน มากินก็ต้องกัดบักพริกคือเก่าครับ ผม
เออจะซื้อลูกปืนมาบ่ล่ะ
อืม
บ่ เรื่องหมอหน้าเรื่องหน้า
อืม
นี่แล้วมันเกินมาสิ
เพื่อตัดน้ำมันบ่
เจ้าตัดสิน
บ่ เออคือว่ากินจบเจีย
อืม
ถ้าบ่แรงก็มีอีกเหรอวะ
สองฝั่ง
อืม เนี่ยถุง
มีห้ามอยู่บ้าน
มีอยู่ เอาไปเลยเดี๋ยวถุงอืม
อืมแข็งอยู่ว่าขาดเลยเนาะ
อืม
โอ้บ่ใส่บ่ไหลเนี่ย
บ่
บ่กล้าบ่มีใครกล้าย่างไม่ได้หรอกเพื่อน ว่าจุบุ
อืม โอ้แก้วขมเลยกันครับกับหนังนุ่มๆอืม
ก้อยลวกผักใส่จุ๊บเจียในบาทเด้อ
อืม อืม นุ่มครับ หิวข้าวครับผม ไปธุระมื้อ กินข้าวจะไปเช้าเนาะหิวข้าวข้าวเที่ยงไม่กิน เจ้า อืม บรรยากาศดีบ่ครับบรรยากาศเด้อ ลำแดง เหนียวอ่อนครับผม นุ่มๆ อืม โอ้ได้การอยู่ครับกับแจ่วขมมา แซ่บจังเลย มันนุ่มดีไหมครับนุ่มๆ อืม อืม บางบางตอนก็หยาบด้วยครับ อืม อืมอร่อย นี่นะครับ โอ้มันแรงมันเป็นตะไตแมงตับเต่า เอ้ แมงดานะครับ น้ำมัน เต็มให้หน้าหนึ่งมันเป็น เป็นเขตพื้นที่น้ำท่วมครับที่นี่ นี่แหละผมจะใส่น้ำเบิ้ง ให้นี่แหละ ให้หน้า ปลูกเขา แล้วผมจะใส่ลงไปปุ่นละ โอ้เป็นมาสอนดีใช่ไหม ยำ สอน แมงตับเต่าไหมครับ ต้องเฮ็ดให้มัน เพราะว่าจิ้งหรีดมันสิไตได้ไหมครับ ปวดออกนิดหน่อย จิ้งหรีดนี่เกาะก้นนะครับเด้อเกาะเกาะตูดมัน ปลาสวบอยู่ครับ เกาะตูดครับผม ขั้นเบ็ดก็เป็นมอดเป็นอันนี้เบิดล่ะ มอดเจาะ โอ้เบ็ดจะเป็นสนิมเบิดล่ะครับ เลยใส่เบ็ดตุนหลาย เดี๋ยวผมเลาะใส่ก่อนครับ นะครับปัจจุบันผมพาไปยามครับผม สิเงียกิ่งดีดอยู่ถือแค่ตัววะ หลังนี้ไม่ร่อน ปลาสวบดีดีเลยครับแต่ว่าคือบ่กินเบ็ด อันนี้ก็บ่ร่อนครับผม ตรงนี้ก็บ่ร่อน อืม มีบ่หล่อนแต่ว่า เงียตายครับผม สองหลังเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนเงียใหม่ก่อน ต้องให้มัน ให้มันติงครับผมปลาสวบที่ดีไหมแต่ว่าบกินเบ็ดครับผม โอ้ช่วงนี้โรงงานกำลังเปิดครับผมกำลังจูดอ้อย จูดอ้อยยึดจูดปลาอ้อยแหละครับ ตัดอ้อย พุ่นบ่าวภูมิกำลัง ล่าหนูอยู่ครับพุ่น ทางพุ่น เป็นกองเขาเด้ผมใส่เบ็ดครับผม เดี๋ยวรอชมผลงานไปเรื่อยครับผมพยายามแล้ว บ่ถือครับ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่นะครับเนาะ ตอนแรกนะครับอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ